ดิฉัน ขอกราบประทานอภัย ที่จำเป็นต้องเอ่ยอ้างนามของคุณหลวง แต่ดิฉัน มิได้หวังในลาภยศแต่ประการใดเลยเจ้าค่ะ และเห็นว่า มีเพียงคุณหลวง คนเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่ง และปกป้องข้าแผ่นดินเยี่ยงดิฉันได้
จะว่ากันยังไงดีล่ะ คุณหลวง
กระผมเองก็ไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรแม่นาคแต่ประการใด ว่าแต่แม่นาคเองเถอะ เต็มใจที่เป็นภรรยาของฉัน หรือจำใจยอม เพราะไม่ประสงค์ที่จะเป็นนางพระบำเรอ
ตั้งแต่เกิดมา ดิฉันไม่เคยต้องมือชายมาก่อน ตั้งแต่เด็กจนสาว จนกระทั่งดิฉันตกต้นไม้ลงมา และคุณหลวงมาช่วยประคองตัวดิฉันไว้ณ เพลานั้น ดิฉันจึงตระหนักได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทพยดาอารักษ์ ได้ดลบันดาลให้ดิฉัน ได้พบกับบุรุษ ที่ดิฉันจะฝากชีวิตไว้ แทบเท้าท่านเจ้าค่ะ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ นะ
ชาวบางช้าง มีหัวใจที่ซื่อตรง และมั่นคงยิ่งเจ้าค่ะ คุณหลวง
กระผมขอให้บุญมา เดินทางไปกราบเรียนเจ้าคุณพ่อเพื่อมาสู่ขอแม่นาคเสียพรุ่งนี้เลย
มันจะไม่ทันสิขอรับคุณพี่ แต่งเสียวันพรุ่งนี้เลย แล้วค่อยไปกราบขอขมาเจ้าคุณพ่อที่กรุงศรี หรือจะแต่งเสียอีกทีที่กรุงศรี ก็ยังได้